สวัสดีครับ เปิดไพ่ดูดวงกับ Ton Gomoot ขอต้อนรับผู้ติดตามและผู้รับชมทุกท่านเลยนะครับ ทั้งผู้รับชมที่ support ต้นเสมอมา แล้วก็ผู้รับชมที่เข้ามาใหม่ ขอต้อนรับทุกท่านเลยนะ คลิปนี้เรามาเปิดไพ่ดูดวงกันในหัวข้อ สิ่งที่คุณจะทำน่ะ มีอะไรดีๆรออยู่ นี่ แค่ไพ่ใต้สำรับ ก็เป็นมงคลให้คุณแล้วนะครับ ทำอะไรก็สำเร็จ แข่งอะไรก็ชนะ ขอแค่มีเวลาเตรียมตัววางแผนสักหน่อยนะครับ มาดูหน่อยสิ สิ่งที่คุณจะทำมีอะไรดีๆรออยู่บ้าง รู้เท่าทันคนไม่ดี คุณจะได้ใช้เขี้ยวเล็บจากสิ่งที่มันร้ายกาจ สิ่งที่มันโหดเอาเรื่อง สิ่งที่มันผิดกฎหมาย ผิดศีลธรรม คุณได้ใช้ประโยชน์จากแนวคิดเหล่านี้ เพื่อสร้างสิ่งที่ดีให้กับตัวเองนะครับ คุณจะได้เอาแนวคิดเหล่านี้มาสร้างประโยชน์นะครับ ยกตัวอย่าง จะจับโจร ก็ต้องรู้ว่าโจรคิดยังไง เนี่ย แนวนี้เลยนะครับ เอา สับแล้วนะ ขึ้นมาอีกนะ <laughs> เอาเรื่อง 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 ใบต่อมา เริ่มต้นอะไร สิ่งที่จะทำนี่ใช่ไหม สิ่งที่จะทำอยู่เนี่ย บอกเลยว่าเริ่มต้นได้อย่างราบรื่น ทำไปเถอะ ลุยเลยนะครับ ลุยเลย ไม่ต้องกลัวอะไรทั้งนั้นนะครับ ไม่ต้องกลัวแล้ว ทำไปเลยนะครับ ทำไปเลย เริ่มต้นได้ดีแน่นอนนะครับ มันราบรื่นแน่ๆนะครับ แล้วก็ถ้าติดขัดอะไรนะ ถ้าคุณกังวลเรื่องการติดขัดนะ ขอบอกเลยว่าคุณจะได้รับการช่วยเหลือนะ ถ้าติดขัดอะไรคุณจะได้รับการช่วยเหลือ ได้รับความเมตตาแน่นอนนะครับ ได้รับการอุปถัมภ์ได้รับความเมตตาแน่นอนนะครับ ไม่ต้องห่วงนะ มีคนช่วยนะครับ ถ้าไม่ไหวจริงๆมีคนช่วยนะ ถ้าถามว่าทำแล้วจะได้ดีไหม ทำได้ดีด้วยเนี่ย ผลงานเข้าตากรรมการเลยนะครับ แล้วมันจะสำเร็จไปถึงขั้นไหน ก็ต้องบอกเลยว่านะว่า คุณคิดไว้ว่าคุณอยากสำเร็จถึงขั้นไหนคุณได้ทั้งหมดเลยแหละ อยากสำเร็จถึงไหน สำเร็จถึงขนาดนั้นเลยนะ ตั้งเป้าไว้เท่าไหร่ล่ะนะครับ เตรียมตัว วางแผนให้ดีแล้วก็ลงมือทำตามแผนนะครับ บอกเลยว่าสำเร็จตามที่คิดไว้นั่นแหละครับ พยายามให้เต็มที่แล้วกันนะ แล้วจะจัดการได้ไหม จะหนักจะเหนื่อยไหม ความหนัก ความเหนื่อย ไม่ต้องไปกังวลหรอก ทำอะไรก็เหนื่อย อยู่เฉยๆยังเหนื่อยเลย เหนื่อยใจว่าจะเอาอะไรกิน <laughs> จริงไหม อยู่เฉยๆไม่ทำอะไรยังเหนื่อยใจว่าจะเอาอะไรกินน่ะ ไม่ต้องคิดมากหรอก เรื่องเหนื่อยนะครับ ต่อให้ไม่ทำอะไรเลยก็เหนื่อย นอนเฉยๆก็เหนื่อยนะครับ เหนื่อยว่าจะ เอาอะไรกิน ชีวิตจะไปยังไงต่อ นั่นแหละ เพราะฉะนั้นเหนื่อยนะมันเหนื่อยแน่ๆแหละ อย่าไปคิดอะไรมาก ใครก็เหนื่อยนะครับ งานหนัก งานเบา เหนื่อยอยู่ดีแหละครับ ไม่ทำอะไรเลยยังเหนื่อยเลยนะ เรามาถามดีกว่าว่า ถามคำนี้ดีกว่าว่า คุณจะจัดการไหวหรือเปล่า จัดการไหว ให้มันหนักแค่ไหนคุณก็จัดการไหวอยู่ดีนั่นแหละ ทุกอย่างที่คุณอยากได้นะ สิ่งที่คุณจะทำนี้นะ แลกมาด้วยความรับผิดชอบนะครับ แลกมาด้วยความรับผิดชอบล้วนนะครับ แล้วถามว่าจะทำได้ไหม ทำได้ คุณอยากได้อะไร บ้าน รถ ที่ดิน หรือสิ่งอื่นที่คุณกำลังใฝ่ฝันถึงมันอยู่ตอนเนี้ย ได้นะครับ แลกด้วยความรับผิดชอบที่คู่ควรนะครับ คุณรับผิดชอบไหวไหม คุณลงมือลงแรงลงทุนลงแรงกับมัน พอที่จะได้มันมาครอบครองไหม คุณไหวหรือเปล่า นะครับ ถ้าคุณบอกว่าไหว คุณทำให้เต็มที่เลยนะครับ ยังไงก็ต้องแลกมาด้วยความรับผิดชอบที่คู่ควรอยู่แล้ว ฝันใหญ่แค่ไหนก็รับผิดชอบให้เท่ากับที่จะได้มันมานั่นแหละ นะ ใบนี้ ถ้ากังวลว่าคุณจะมีความสามารถ มากพอที่จะทำมันไหม มี คนที่ช่างสังเกตอย่างคุณนะ คนที่ฉลาดรู้เท่าทันคนอย่างคุณนะ ความสามารถรอบตัวก็เยอะอย่างเงี้ย ทำได้ทุกอย่างนั่นแหละ อย่าว่าแต่ทำได้เลย ตัวคุณเองทำได้แล้วคุณยังสามารถแนะนำ คนอื่นได้ด้วยนะครับ ช่วยเหลือคนอื่นได้อีกเยอะเลยแหละ คุณไม่ต้องห่วงหรอก ทำไปเลยนะครับ ใบนี้พยายามเท่าไหร่สำเร็จเท่านั้นนะครับ พยายามแค่ไหนก็สำเร็จเท่านั้นแหละนะครับ คุณอยากสำเร็จแค่ไหนคุณก็ลงมือทำ พยายามกับมัน ทุ่มเทกับมัน ถ้าคุณอยากจะได้ที่หนึ่ง คุณก็ต้องทุ่มเทให้สมกับที่จะได้ที่หนึ่ง คุณก็ต้องรับผิดชอบ ให้มันคู่ควรกับตำแหน่งที่หนึ่งที่คุณจะได้มา ฉะไปเลยชนไปเลยไม่ต้องกลัวอะไรทั้งนั้น อุปสรรคเหรอ ไม่ต้องกลัวนะครับ ไม่ต้องถามว่าจะมีอุปสรรคไหม จะถามว่ามีอุปสรรคไหมคุณต้น มันก็เหมือนกับคุณถามว่าสิ่งที่จะทำเนี่ยมันเหนื่อยไหมนั่นแหละ นะครับ จะเดินออกไปเซเว่นยังมีอุปสรรคเลย อุปสรรคอะไรคุณต้นขี้เกียจ ก็เลยสั่งเอาดีกว่า สั่งเซเว่นออนไลน์ สั่งให้เซเว่นมาส่งที่บ้าน ยังมีอุปสรรคเลย ขี้เกียจ กดสั่ง หรือบางเมนูที่อยากได้มันมีแค่หน้าร้านมันกดสั่งออนไลน์ไม่ได้เนี่ยคุณเห็นไหม ไม่ว่าคุณจะเลือกทางไหนมันก็มีอยู่แล้วแหละอุปสรรคนี่ขนาดเรื่องง่ายๆสั่งเซเว่นมากินที่บ้านยังมีอุปสรรคเลยเห็นไหม บางเมนูมันสั่งออนไลน์ไม่ได้ต้องไปซื้อเองถึงร้าน แต่ก็มีอุปสรรคอีกขี้เกียจไปเองนะ เห็นไหมล่ะ เรื่องง่ายๆยังมีอุปสรรคเลย ไม่ต้องไปคิดมากหรอก คิดสิ่งที่ตัวเองอยากจะได้ดีกว่า อยากได้อะไรก็ลงมือทำให้มันเต็มที่นะครับ แล้วจะบริหารจัดการได้ดีไหมคุณต้น ฉันจะควบคุมได้ดีไหม ทำได้ดีมาก บริหารจัดการได้ดีมาก ควบคุมจัดการได้ดีมากนะครับ บอกเลยว่า ไม่ขาดไม่เหลือแน่นอนนะครับ ถ้าเป็นภาระที่ต้องดูแล กิจการดูแลอะไร ดูแลได้อย่างดีนะครับ ผลกำไรงอกงามนะครับ ผลกำไรเหลือๆนะครับ มีกินมีใช้ ผลกำไรเยอะมากนะครับ แล้วทีนี้ถ้าเป็นเรื่องชีวิตทั่วไปล่ะคุณต้นก็ คุณบริหารจัดการภาระที่คุณมีได้เป็นอย่างดีนะครับ มีให้กินให้ใช้ไม่ได้ขาดเหลืออะไร เป็นไงล่ะ มั่นใจบ้างหรือยัง สิ่งดีๆที่จะรอคุณอยู่เนี่ย เยอะแยะนะครับ บอกเลยว่าเยอะแยะนะ ดีมากๆเลยแหละ มันจะมีอะไรดีไปกว่านี้อีก ไหนทวนอีกที มีอะไรดีๆรอคุณบ้าง ในสิ่งที่คุณจะทำอยู่เนี่ย เริ่มต้นได้ดีแน่นอน ผลงานออกมาดีแน่ๆนะครับ มีคนช่วยเหลือ คุณอยากได้เท่าไหร่ คุณสำเร็จ คุณได้อย่างที่คุณอยากได้เลย ขออย่างเดียว ทุ่มเท พยายาม ให้มันคู่ควรกับที่จะได้มา มีความรับผิดชอบให้มากพอ กับที่จะได้มา ขอแค่นี้นะครับ ขอแค่นี้จริงๆนะ ถ้าคุณ รับผิดชอบมากพอ ถ้าคุณพยายามมากพอ ที่จะได้มันมา คุณได้แน่นะครับ คุณไม่ต้องกลัวอะไรทั้งนั้น คุณเก่ง คุณฉลาด คุณรู้เท่าทันคน ความสามารถก็หลากหลาย คุณทำได้ดีแน่นอน คุณบริหารจัดการได้ดีแน่นอน อย่าไปคิดยุ่มยิ้มกับ อุปสรรค อย่าไปคิดยุ่มยิ้ม กับความหนักความเหนื่อย อย่างที่ต้นบอกไป เลือกที่จะไม่ทำอะไรเลย นอนอยู่บ้านเฉยๆยังเหนื่อยเลย เหนื่อยใจว่าจะเอาอะไรกิน อย่าไปคิดยุ่มยิ้ม ว่า จะเจออุปสรรค นะครับ เรื่องง่ายๆ แค่จะสั่งข้าวมากินที่บ้านเนี่ย ยังมีอุปสรรคเลยเห็นไหม เพราะฉะนั้นไม่ต้องกลัวอะไรทั้งนั้นนะครับ ทำให้เต็มที่ ทำให้เต็มที่ สิ่งที่คุณจะทำเนี่ยมีอะไรดีๆรอคุณอยู่เยอะเลยนะครับ ความสำเร็จรอคุณอยู่ การสมปรารถนารอคุณอยู่ ไม่ต้องกลัวอะไรทั้งนั้นนะครับ มาถึงตรงนี้ต้นต้องกราบขอบพระคุณอย่างยิ่งเลยนะครับ ที่สละเวลามารับชมผลงานของต้นนะ กราบขอบพระคุณอย่างยิ่งเลยสำหรับการรับชมโฆษณากด Super Thanks อย่าให้ลำบากตัวเองนะครับ แค่เข้ามารับชมผลงานของต้นนั้นก็ขอบพระคุณอย่างยิ่งแล้วครับ และที่สำคัญขาดไม่ได้เลยทุกคอมเมนต์ที่ให้กำลังใจต้น ทุกคอมเมนต์ที่มาแชร์เรื่องราวของท่านให้เป็นวิทยาทาน ชื่นใจมากๆเลย แล้วเจอกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ